สวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
ครับ ชื่อสมพลครับ
ครับ รับงานอะไรไปทำจากทางร้านครับ
รับงาน สานถาดเล็กครับ
อ๋อครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่18ครับ
ใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยกี่วันครับ
20กว่าวันนั้น24 25วัน
รับงานจากร้านโพธิ์ทองเท่าไหร่ครับครั้งล่าสุด
ครั้งล่าสุดนี่ เอา1,300ครับ
อืมแล้วเคยทำงาน เกี่ยวกับร้านโพธิ์ทองเนี่ยเคยรู้ประวัติมาก่อนไหมครับ
อ๋อเคยครับ
ครับ
ก็ทำมาเรื่อยๆครับ
ก่อนที่ทำงานกับร้านโพธิ์ทองเนี่ยเคยได้ยินคำติชมอะไรต่างๆไหม
เคยครับ ดูในอินเทอร์เน็ตก็มีคนพูดถึง
อืมแล้วท่านคิดยังไงครับกับการที่รับงานจากร้านโพธิ์ทองมีความยากง่ายมากน้อยเพียงใดครับ
อ๋องานไม่ยากครับแต่ว่ามันต้อง สนใจขยันทำ
แล้วคิดยังไงครับกับคนที่รับงานไปแล้วทำว่ายากง่าย ควรแก้ไข
อ๋อก็ ต้องมีความขยันมีความอดทนนะถ้ารับงานใหม่ๆมันจะยากหน่อยแต่ถ้าเป็นแล้วก็ไม่ยาก
ครับ หลังจากรับค่าแรงจากร้านโพธิ์ทองแล้วเนี่ยจะแนะนำเพื่อนหรือญาติไหมครับ
อ๋อแนะนำครับ มีคนถามก็แนะนำ
ครับสุดท้ายเดี๋ยวให้คำแนะนำติชมกับทางร้านนิดนึงครับ
อ๋อก็ดีครับ รับงานนี่ก็ตรงไปตรงมาคือรับงานไปมาส่งก็ได้รับค่าแรงเลย
ครับเดี๋ยวเชิญที่รับค่าแรงเลยนะครับ
ครับได้ครับขอบคุณครับ
อ่า สักครู่นะ โอเคครับ